ทีนี้จะพามาดูต้น หนึ่งที่ ปลูกจากเม็ดนะครับ ปลูกจากเม็ด ดกมากครับต้นนี้ก็ เป็นมะนาวไข่ครับ ให้ดู ก็เป็นมะนาวไข่ แต่ดกครับดก ต้นนี้ดก ลูกเขาจะเป็นลักษณะนี้ครับ ลูกจะเป็นลักษณะนี้ เปลือกบางแล้วก็น้ำเยอะครับ เป็นมะนาวไข่ เปลือกบางน้ำเยอะ เนี่ย ดกมากครับ ลูกเขาจะเป็น จุกแบบนี้ เปลือกบางน้ำเยอะ เป็นมะนาวไข่แต่ต้นนี้ปลูกจากเม็ดนะฮะ ปลูกจากเม็ด มาดูกิ่งนี้ นี่ครับ นี่ก็ปลูกจากเม็ดเหมือนกัน จะให้ดูลำต้นนะฮะ นี่ครับรอยควัน นะครับควันเพื่ออะไรครับควันเพื่อ บังคับให้มันออกดอกนะครับนี่ครับรอยควัน แผลก็ หายครับ กิ่งไหนที่แผลไม่หายนี่ ตายนะครับ เพราะการควันเนี่ยครับเนี่ย รอยควัน นี่รอยควันนะครับแผลหายนะครับ ถ้าควันไม่ตรง แผลไม่ตรงนี่ก็จะ กิ่งก็จะตายนะครับ โอเค